สวัสดีครับทุกคนอ่าในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไป อ่าตะลุยปราสาทเนเธอร์กันดีกว่า เพราะเมื่อ part ที่แล้วเราได้ไปหา baby ghast มา ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะไปตะลุยปราสาทเนเธอร์กัน หลักๆที่นัทต้องการก็คือแท่ง blaze นั่นเอง ซึ่งในปราสาทเนเธอร์มันมี blaze อยู่ แต่ก่อนที่จะไปนะขอเตรียมของให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะ ส่วน baby ghast เนี่ย อันนี้คือน็อตยังไม่ใส่น้ำให้กับ baby ghast นะ เพราะการที่จะให้ baby ghast ตื่นหรือฟื้นหรือฟัก ไม่มั่นใจนะว่ามันใช้วิธียังไงแต่ใช้แค่เทน้ำไป แล้วมันก็จะ ฟัก หรือไม่ก็มีชีวิตขึ้นมา อันนี้นะไม่มั่นใจนะ แต่ก็นั่นแหละ แต่ก็ยังไม่ทำตอนนี้นะ โอเค งั้นเราตะลุยในปราสาทเนเธอร์กันเลยดีกว่า ถึงนี้เอาเลยเหรอ หินลาวา อุ้ย อุ้ย อะไรอะ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแก๊สแก๊สแก๊ส อ๋อ แก๊สแก๊ส เออ โดนไหมนะ เหมือนจะไม่โดนนะ แก๊สไปไหนอะ แก๊สออกมาหน่อยแก๊ส เหมือนจะหายไปแล้วนะ โอเค งั้นก็ไปปราสาทเนเธอร์กันเลยดีกว่านะ เพราะไหนๆแก๊สมันก็ไป โอ้โห มาเกิดต่อหน้าอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห แล้วก็พวก skeleton น่ารำคาญจริงๆ ดีนะที่น้ำมีธนู enchant และตัวไหนมายิงด้านข้างเหรอเนี่ย อ๋อ ตัวนี้ อ้าว แก๊สกลับมาแล้ว มาแก๊ส มา โอ้ย skeleton โอ้ย skeleton อย่ายิงสิ อย่ายิง เออ โดน ยิงยิงเก่งใช่ไหม ยิงเก่งใช่ไหม เอาธนูไป นู่นนี่นู่นอีกไป เออ ยังเหลืออีก เออ อีกอันหนึ่ง เออ คิดจะมาสู้เหรอ ฮ่าฮ่าทำไม่ได้หรอก เอ๊ะ เหมือนจะยินเสียงแก๊ส แก๊สแน่เลย แก๊ส แก๊สใจเย็นๆ แก๊ส แก๊ส แก๊สมีอะไรเราคุยกันได้ เราจะคุยด้วยกันกับธนู และใครยิงนะเนี่ย ใคร โอ้ย ใครยิงยิงไม่โดน โอ้ย หูยิงไม่โดน อ๋อ แกนี่เอง แกนี่เอง ไปไหนแล้ว อ้าว ไปแล้ว โธ่ พลาดโอกาสเลย อุตส่าห์จะยิงมาซะหน่อย โอเค มันไปงั้นก็ไปกันต่อดีกว่า มาถึงแล้วก็โดนต้อนรับอย่างดีเลย คือ monster เกิดเต็มไปหมดเลย อ่า นั่นไง blaze เจอแล้ว blaze เจอแล้ว blaze และนั่นด้วย อย่ามาขวาง มีไหม โอเค ไม่มีแล้ว นั่นไง blaze เต็มเลย แล้วรู้สึกว่าเหมือนจะมีแอนิเมชันด้วยนะ blaze น่ะ ใช่ไหม ถ้านั้นไม่คิดไปเอง อ๋อ มีด้วย ถ้าปกติคือถ้าเป็นเวอร์ชั่นปกติอ่ะ มันจะไม่มีแอนิเมชันไงแต่อันนี้มี อ๋อ ลืมไปว่ามันเป็น Action and Stuff นี่นะ นะนะนะเห็นนะ เห็นนะ Wither Wither ตาฟ้ามาเชียว มองเผินๆดูน่ากลัวขึ้นนะ คือมันเพิ่มแอนิเมชันให้อ่ะก็จริง แต่บางตัวคือเพิ่มแอนิเมชันแล้วอ่ะจากเมื่อก่อนนะ มันน่ากลัวอยู่แล้ว แต่พอเพิ่มแอนิเมชันมายิ่งน่ากลัวขึ้นเข้าไปใหญ่เลยนะ อย่างเช่น Blaze อุ้ย Blaze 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 เอ้า Blaze Blaze โอ้ติดไฟติดไฟ เสียดายจังเลยว่าเนาะไม่มียากันไฟอ่ะ ให้มียากันไฟเนาะสามารถกันไฟเอ่อของ Blaze ได้นะ เสียดายว่าไม่มี โอ้ยอะไรกันเนี่ยกำลังเคลียร์ต้นไม้อยู่เลย เจอทั้ง skeleton wither ไหนจะเจอ Blaze อีก คือจะแค่แบบเคลียร์ทางหน่อยๆก็ไม่ได้นะ Blaze Blaze โอ้ย Blaze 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 โอ้ยโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้โอ้โหข้างหลังก็มา มาอะไรเยอะแยะฮะ เอามันไม่ติดไฟอ๋อลืมไปมีมีมีไฟในตัวนี่ว่า ธนูไฟตอนนี้นอนไร้ผลแล้วล่ะเพราะลืมไปว่าตัวมาติดไฟ ธนูไฟยิงยิงไม่ได้ มามามา Blaze อยู่ไหน ขึ้นมาสิ ขึ้นมา ว้าวแล้วก็มีแอนิเมชันตอนตายด้วยนะ เฮ้ยเจ๋งอะ คือเวลาแอนิเมชันตอนตายอะพอยิงมันตายใช่ไหมมันก็ได้แบบสลายกลายเป็นผุยผงไปอะ เฮ้ยแอนิเมชันดีอะ ดีกว่าที่คิดเลยเนี่ย กำลังจะเข้าปราสาทพอดี Blaze โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ปล่อยลูกไฟมาดีเลยที่มาตกลาวา มันคือของหายหมดเลยแล้วตรงนั้นคือเกิดอะไรเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ เนี่ยทางอันนี้คือทางเข้าปราสาทนะ ซึ่งปราสาทไม่รู้ว่ามันจะมีขุมทรัพย์หรืออะไรหรือเปล่านะแต่ที่เห็นคือมันเป็น เอ่อเหมือนจะเป็นปราสาทร้างๆอะนะ แล้วก็มีพวก monster เกิดมาเต็มเลย โดยเฉพาะ piglin นะเผลอไปยิงมันเด็ดขาดถ้าเผลอไปยิงมามันเรียกมาทั้งกองทัพตีนั้นเลยอะ ไม่ดีกว่า คือพยายามจะไม่ไปยุ่งกับ piglin แต่จะว่าไปปราสาทมัน มันดูน่ากลัวนะบอกตรง ปราสาทมันดูน่ากลัวแต่ความน่ากลัวมันร้างเชียว ร้างแบบร้างมากไม่มีขุมทรัพย์ไม่มีอะไรเลยอ่ะ แต่ด้านข้างมันก็เป็นเอ่อ biome อ่าอะไร crimson crimson forest ด้วยนะ ข้างบนเหมือนจะมีอะไรนะแต่เอาไว้ค่อยสำรวจแล้วกันไปดูทางอื่นก่อน ในขณะที่นะกำลังจะเดินไปทางอื่นนะเดินไปทางต่อไปเรื่อยๆ Blaze มาจากไหนก็ไม่รู้มากันเต็มเลย แต่ดีเลยที่นัทได้แท่ง Blaze มา ถ้า Blaze มาเยอะๆนัทจะได้แท่ง Blaze นี่ไงมาอีกตัวหนึ่ง เออนัทจะได้แท่ง Blaze มา เพื่อเป็นส่วนผสมการปรุงยาเพราะนัทคิดไว้ว่านัทจะทำเป็นอ้อยอ้อยทำเป็นปรุงยา ปรุงยาเอาไว้สำหรับเอ่อยากันไฟยาหายใจใต้น้ำอย่างเงี้ย แต่ Blaze มันก็มาแบบไม่หยุดเลยนะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้ไฟไหม้ ตายไหมเนี่ยนั่นเนี่ย เฮ้ยตายนะแล้วตาย ตายจริงด้วย อะไรกันบ้าบอที่สุด เกิดมาก็เจอ Blaze เกิดมาก็เจอ Wither อะไรเนี่ย อุตส่าห์วิ่งกลับมานะวิ่งกลับมาผ่าน Wither ทั้ง skeleton โอ้โหกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ เนี่ยมันเกิดเต็มเลยอะ Blaze เกิดมาแล้วปล่อยลูกไฟเรื่อยๆเลยนะ แน่ๆๆฮาน่าโดน จะว่าไปเราก็ยิงธนูแม่นเหมือนกันนะเนี่ย น่าโดนด้วย อ้าโดนด้วย นู่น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  แม่นแม่นเอาไม่โดน อืดป้า โอ้โหข้างหน้า ข้างหน้าไม่ไปได้ไหมตรงนั้นน่ะ แค่ Blaze นะก็จะบ้าตายแล้ว Wither มาอีก แล้วคือห้ามไปยิงกับเอ่อ Piglin ด้วยนะฟอร์มี่ Piglin ไม่งั้นคือพวกมันเข้ามาเต็ม ต้องระวังเลยนะไม่กล้าไปต่อเลยอะ แต่จะว่าไปบรรยากาศใน Nether มันดูน่ากลัวนะ ไอที่มันน่ากลัวโอ๊ยโอ๊ยไฟไฟไฟ ไม่เห็นนะมันมาจากไหนเนี่ย ที่บรรยากาศมันน่ากลัวเพราะเนื้อใส่ shader ไงแล้วใส่ shader มันก็ทำให้บรรยากาศน่ากลัวขึ้นนะ แต่ตอนที่ไม่ได้ใส่ แล้วก็ไม่รู้เป็นยังไงนะเพราะเราไม่เคยถอดออกเลยอะ shader อะไม่รู้ว่าปกติมันเป็นยังไงนะ แต่ตอนนี้คือต้องออกมาจากตรงนี้ให้ได้ก่อน โอ้ยฝ่าจะเคลียร์เสร็จโอ้โห Wither ก็มาโอ้ยโอ้ยโอ้โหหมูหมู หมูหมูโอ้โห Blaze ก็มา เอาตรงนี้มีบันไดขึ้นด้วยเหรอเอ้าเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นบันไดขึ้นตรงข้างนี้ เออก็โลโลโลกันก่อนกันก่อนก่อน ยังยังไม่ตายยังไม่ตายโอเคยังไม่ตาย โอ้โหมาใส่ชุดเกราะนะเลย เจอแล้วกรง spawn Blaze อยู่นี่เอง ก็ว่าอยู่ว่าทำไม Blaze มามาจากไหนเยอะแยะ นี่ทุกคนนะเจอแล้ว อันนี้คือเป็นกรง spawn Blaze นั่นเองซึ่งสามารถสามารถฟาร์ม Blaze ที่อยู่ตรงกรง spawn ตรงนี้ได้เลย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเยอะขนาดไหนนะ เพราะ Blaze แต่นะก็ค่อนข้างจะใช้เยอะเหมือนกันนะแต่ดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะ มัน monster มันเกิดเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วมันน่ากลัวกว่า Blaze ก็คือ Wither นะ Wither เนี่ยคือ damage พอเวลามันตีอ่ะมันคล้ายๆเหมือนพิษนะที่มันเหนือกว่าพิษก็คือ มันตายเลยไงแต่ถ้าพิษอ่ะมันจะเหลือสักครึ่งหัวใจคือมันจะไม่ตายแต่ Wither มันตีทีคือแบบเลือดไหลเป็นน้ำอ่ะไม่แล้วประเด็นว่ามันไม่สนค่าเกราะด้วยนะ ว่าเราจะเกราะเยอะแค่ไหน enchant เยอะแค่ไหนโดน Wither ตีก็ตาย แล้วเลกลัว Wither มากกว่า Blaze ว้าว่าเลย บ้าตกใจหมดเพื่อถึงมันก็มาเลยทุกคน นี่แหละ อะไรมันจะน่ากลัวขนาดนี้ โอ้โหมาแกมาแก เพิ่งเคลียร์ไปมาแกเหรอ มาอีกแล้ว อ๋อแต่ว่าไปนั้นได้ดาบของ Wither มาด้วยนะ แต่มันเป็นดาบหินน่ะ เสียดายว่ามันไม่มีความสามารถเหมือนของ Wither โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Piglin ก็มา อย่าเข้ามาแจม Piglin มาจากไหนเนี่ย อันตั้งแต่เดินเข้าปราสาทมาเนาะไม่เจอ Piglin เลยนะ อ่าคิดว่าไม่เห็นเหรอฮะ คิดว่าไม่เห็นเหรอ Blaze อุ้ยอุ้ย เมื่อกี้อะไรลอยผ่านหน้าไปอ๋อ Blaze มาเลย Blaze มา มาโอ้โหประชิดหน้าเลย monster มันไม่กลัวนั้นเลยนะ นี่ขนาดนะถือธนู enchant ไฟยุก็เพชรเต็มตัว มันไม่กลัวนั้นเลยอ่ะ อ่า แล้วก็ปักท็อตไว้เพื่อไม่ให้มันเกิด ใช่ไหมถ้าน่าจะไม่ผิดนะ ถ้านับปักเอาไว้ตรงกรง spawn มันจะไม่เกิด อ้าว แล้วทำไมมาเกิดล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลว่ามันใช้กับ Nether ไม่ได้เหรอ หรือยังไง อืมงั้นก็ปักรอบๆไปก่อนแล้วกันไม่ให้มันเกิด ที่นับปักท็อตเอาไว้รอบๆกันเอาไว้ไม่ให้มันเกิดนั้นตอนที่น็อตอ่าทำการก่อสร้าง ก่อสร้างก็คือเอาบล็อกดินน่ะคุมตรงบริเวณ ไอ้กรง spawn ของ Blaze นะให้หมด เราจะได้สามารถฟาร์มแท่ง Blaze ได้แบบเรื่อยๆ โชคดีมากเลยนะ มันมีกรง spawn สองกรงอ่ะ เราเลยสามารถทำฟาร์มแท่ง Blaze ได้เรื่อยๆเลย อ้าวนี่ใครเนี่ย ตัวเล็กๆน่ารักถือดาบทองตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี Piglin แถวนี้ปะ เนี่ยน่ารักจังเลยอ่ะ ใครอ่ะ เอากลับบ้านได้ไหม คือทุกคน Piglin เด็กน่ารักมากเลยไม่ใช่ Piglin เอ่อ ซอมบี้ซอมบี้ Piglin เด็กน่ารักมากเลย แต่ตัวเนี้ยไม่น่ารัก โอ้โห เกิดเต็มเลย แล้วลืมไปสนิทเลยว่า ตรงปราสาท Nether อยู่ใกล้ๆตรง อ่าภูเขา soul sand อะ ลืมไปเลย ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ biome เดียวไง มันมี bio เอ่อภูเขาด้วยนะภูเขาไฟอ่ะ แล้วก็ biome เอ่อ Crimson Forest ด้วยนะ ชอบอย่างหนึ่งนะ คือมันมีทองเยอะมาก เห็นนะ ไม่ใช่ว่าไม่เห็น Blaze อยู่ตรงนั้นน่ะขณะขึ้นไปนะโดนปาลูกไฟใส่ นั่นๆเห็นนะเห็นนะ อ่ายิงโดน แล้วอันนั้นดำๆ อ๋อ Wither นี่นา Wither เหรอ Wither อ้าวโดนด้วย น้ำเพิ่งรู้เลยว่าตรงนี้มีบันไดทางขึ้นด้วย อุ้ย Piglin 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 เดี๋ยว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  Piglin Piglin มา เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งอ้อมไปทางนู้นกันโอ้โหเดินเร็วจังพิกเลน พิกเลนยิงไม่ทัน ยิงไม่ทันโอ้โหตรงนี้ตันด้วยตันด้วยตายแน่ตายแน่ตายเออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวานล่น ทุกคนขวานล่น อย่าให้เจอหน้าอย่างนี้นะพิกลิน โดนแน่ กล้าดียังไงทำขวาน ทำขวานเพชรของฉันหล่นไปแล้วมี enchant ด้วยนะโอ้โหโคตรเสียดายอะ เสียดายมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราค่อยไปเอาคืนมาในเอ่อ dungeon แล้วกัน อ๋อแล้วก็เนาะเผลอขึ้นข้างบนมานะน่าสงสัยว่าข้างบนน่ะตรงปราสาทอ่ะคือมันเห็นหินแปลกๆอ่ะว่ามันคืออะไรนะก็เลยต่อบล็อกขึ้นมาสุดท้ายอ๋ออันนี้คือมันเป็น รังของพิกลินนี่นา แล้วก็เลยได้มาเจอหีบพอดิบพอดีเลยซึ่งก็มีสองหีบนะ ส่วนอีกหีบหนึ่งก็มีเหมือนกันนะก็คือลูกธนูซึ่งลูกธนูของนั้นอะตกลาวาไปพร้อมกับขวานเพชร enchant ของน็อตพร้อมกันเลย หายไปพร้อมกันเลย แล้วตรงนี้ก็เป็นเอ่อ Crimson Forest ไม่ใช่ครีม Crimson Forest นั่นแหละเป็นป่า จะว่าไปบล็อกอันนี้มันคืออะไรอะ Nether Netherite อะไรจะโชคดีขนาดนี้ได้เจอ Netherite แต่แค่เป็นแค่บล็อกเดียว ซึ่งการ craft Netherite อ่ะหนึ่งก้อนนี่คือมันใช้หลายบล็อกเยอะมาก แล้วประเด็นคือมันต้องใช้ทองด้วยอ่ะ แต่ก็ช่างมันก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้ภารกิจของเราสำเร็จแล้วก็คือหาแท่ง blaze นั่นเอง โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง KandNot TV ด้วยแล้วกันนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย